มาฟางน่ะค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ 40
กินได้จริงๆเบาหวานกิน
40
แต่อันนี้เขาเริ่มเพียงเป็นต้อลม
แล้ว กี่เดือนไปหาหมอครั้งหนึ่งเบาหวาน
นะเป็นนิดๆยังไม่เยอะ ตาข้างนี้จะชัดกว่า
เออ เนี่ยอย่างเงี้ย
ข้างนี้จะ
แล้วหมอที่เบิ่งพ่อให้พ่อแม่นบ่ถ้าท่านที่ไปหับผู้พุ่นมานำนะ
ใช่ไงบางทีถ้าเรากินยาต้มเนี่ย 2เดือน 3เดือนแล้วไปดูผลเลือดเก่า
ผู้ใดล่ะ
อ่า
เอามาเปรียบเทียบกันว่ามันดีขึ้นไหมไขมันมันลดลงไหมไขมัน
<laughs> นั่นอันนั้นเราบ่เห็นหุงเราฟาง
และแต่คน
ที่ยายสาว
ดีขึ้นนะน้ำตาลก็ลดลง
เอาเบิ่งให้นำเนี่ยเป็นหยัง
จ้าจ้า
เดี๋ยวไม่หมดเอากี่ขวดก็ได้ให้
อันนี้อายุเท่าไหร่
42 ค่ะ
300 บาทเป็นราคาส่ง
อายุ 42แล้วตอนนั้นทานแล้วเป็นยังไงทานไปขวดหนึ่งเป็นยังไงบอก
ไอตอนนั้นนะมันที่เป็นฟางมันฟางเป็นมัวไปเบิดนะคะแล้วไปที่นี่ก็เลยซื้อมากินแค่4 มื้อนึงไปมันแกล้งออกกระเซ้ากินไปเลย
แม่ลองแม่ คือ ผลของเบาหวานที่มันเข้าตาเนี่ยการมองการอะไร กินดูแล้วสังเกตว่าการมองดีขึ้นไหม
บัดนี้นี่เอาไปให้พ่อให้แม่กินพ่อแม่ก็ว่ามันดีนะก็เลย
เนี่ยดีขึ้นก็ แล้วต่อสั่งยาตามไอ้ยาเบาหวานมันก็ต้อง
อันนั่นสันเดีย
อันนี้ชื่ออะไร
กินร่วมด้วยมันก็จะดีขึ้นในเรื่องของ
ซื้อคำแสน
อายุ42ใช่ไหม
จ้ะ
ก็เป็นเนี่ย
ก็เดือน 200 บาท
เอาบุญเขาได้บุญเขาจะไปบอกคนอื่น
เดือนแม่กิน 4ห่อถ้าซื้อ
จ้ะ
ไม่ต้องกลัวเนาะ
60ถ้าซื้อหลายๆห่อผมให้ 50 50ก็เหมือนเดือน 200
ไม่ต้องกลัวคือยาเนี้ยเราใส่ยาจีนหลายตัวทั้ง
จังหวะแล้ว
วันนี้ก็มาที่บ้านลาดเหนือเลยนี่ต้องบอกว่านี่คนนี้
จ้ะ
เป็นผู้นำบุญ
จ้ะ
ถือว่าการให้ดวงตาให้แสงสว่างคน แล้วก็มาบอกเพื่อนๆจากการใช้ของใช้ดีแล้วมาบอกก็เอาบุญด้วยคนอื่นจะได้รับรู้ เนี่ยอายุแค่42เป็นโรคต้อเนาะบางคนก็ยังไม่เป็นแต่ว่าเอาเขาเป็นเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะต้องลอก
บ่กินแล้ว
พอลอกเสร็จแล้วเนี่ยมันเข้าตาดำ
สั่งให้พญาดาเราเป็นต่อลม
หลังจากนั้นเนี่ย พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขา ก็จะต้องลอกอีก
จ้ะ
ทีนี้อาการมันจะทรมาน เพราะว่าภาวะที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยถ้าอันเนี้ยมันทานแล้วเป็นต้นเหตุที่อาการที่เราเป็นอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าบางคนเนี่ยทานแล้วเนี่ยขับลมผายลม แล้วขาที่เดินไม่ค่อยสะดวกเดินดีขึ้นได้ช่วยได้นะคะ มัน
อ๋อ
มันไปรักษา
ระบาย
ขาดเดือน
ขา คุณหมอได้จักปีแล้ว
56ค่ะ 56
เพราะว่าอันอยู่ในนี่ ยังพอดีอยู่เนาะ
เนี่ยค่ะ
บ่ทันเฒ่าเลย
และทีนี้ยาเนี่ยโอ้โหฝ่าจ
แก้ลมอัมพฤกษ์ แก้ไขแก้หยังความบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงเส้นผมบำรุงสายตา
ะปรุงได้นะคะฝ่าจะนั่นได้ เสียไปหลายนะ เพราะว่าจากที่
บำรุงตับเจ้าบ่ต้องตับย่านตับ
แฟนเป็นตา ต้อเนี่ยไม่เชื่อสมุนไพรแล้วมีหมอจีนเนี่ยเขาทำให้แล้วเมื่อก่อนเป็นลูกกร นิ้วพอมาใช้กับคนแล้วคนก็จะกลัวชาวบ้านก็จะกลัวเป็นลูกกรเดี๋ยวกลัวใส่สเตียรอยด์แต่ว่าเนี่ยก็พยายามปรุงพยายามรักษาพยายามหามาให้เป็นสูตรสมุนไพรไทยแล้วก็สมุนไพรจีนรับรองยาบางตัวนี้โลเป็นพันพันกว่าใส่ของดีไม่กลัวเพราะว่าเราต้องการเอาทำบุญด้วยวันนี้เงินที่ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ไปถวายใบสีร่วมบุญแล้วก็ซื้อของนั่นก่อนคุณทุกคนก็ได้บุญร่วมกันเนาะวันนี้ก็ได้มายินดีได้มาเนี่ยสาธุเนี่ยนะเนี่ย อันนี้ของใคร
ช่วงให้เซาให้หายเนี่ย
ของเจ้า
ตาแจ้งตาใสตาสว่างติ
ลองดูค่ะลองดู
แกล้งให้ใสเนี่ย
ค่ะ